อันปัญทำสวนค่ะวันนี้ผมจะมาเที่ยว
อัน
วัดนะคะ
พาเที่ยวจ้า
วัดอะไรครับวันนี้ วันนี้เด็กๆจะมาเที่ยว
วัดสันติ
ที่ วัดสันติวนารามอยู่ที่ อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีของหลวงปู่บุญส่ง นะครับเร็วเร็ว นี่
เฮ้ยแล้วป้าเอมาแล้วเหรอ
รถมาเต็มเลย มีแขกเยอะแยะเลย
เฮ้ยป้าเอมา
วันนี้มาดูอุโบสถหลังใหญ่
ป้าเอ
ให้ชมสภาพบรรยากาศภายนอกนะคะ ภายนอกโบสถ์นะคะ โบสถ์กำลังก่อสร้างนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ มีความสวยสดงดงามมากค่ะ วันนี้ก็มีฝนตกลงมานะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ใครอยากจะมาชมมาได้นะคะ วัดสันติวนารามนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวให้เดินชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เราพักจากงานสวนนะคะ ก็พามาชมวัดที่ในตัวเมือง ที่อำเภอแก่งหางแมวนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังพาเดินไปชมด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ที่นี่ก็ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามีอุปกรณ์เครื่องมือช่างอยู่นะคะ วางอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนังร้านนะคะ กระเบื้องนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก ท้องฟ้าปิด มาหลายวันแล้วนะคะ ของในจันทบุรี เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะคะ กรุณาถอดรองเท้านะคะ ประตูชั้น2อุโบสถมีซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหน งดงามมากค่ะ ขนาดยังทำไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างแล้วก็ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ช่างก็กำลังทาสีนะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ดูภายในโบสถ์นะคะ สวยสดงดงามนะคะ ดูความปราณีตของเขานะ เสาใหญ่มาก ประมาณ3คนถึงโอบล้อมเสา ได้นะคะ มาดูองค์พระประธานกันนะคะ ผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะคะ มากราบไหว้บูชานะคะ ขณะสร้างไม่เสร็จนะคะ ถ้าสร้างเสร็จก็สวยงามงดงามมากนะคะ ดูความสวยสดงดงามขององค์พระนะคะ เขาก็จะล้อมไว้นะ เขาจะมีเชือกฟางสีแดงนะคะ ล้อมไว้ไม่ให้เข้าไปข้างในนะคะ ก็คือให้แค่อยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ ตรงที่ เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ องค์พระประธานสวยสดงดงามมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีช่างกำลังทำงานอยู่นะ เป็นการวาดจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นต้นโพนะคะ เขาจำลองด้วยต้นโพ โพทองนะคะ แล้วก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังก็เหล่าทวยเทพนะคะ มานะคะ สวยสดงดงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ส่วนใครที่สนใจที่จะมาจันทบุรีนะคะ แล้วจะมาเที่ยววัดสันติวนารามนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวจะ ลองปักพิกัดให้นะคะ จะได้ตามเส้นทางมาถูกนะคะว่ามายังไง หรือว่าใครเพื่อนๆคนไหนเซิร์ชใน Google ก็ได้นะคะ เส้นทาง ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตู้รับบริจาคนะคะ จะเป็นคล้ายๆบาทนะคะ บาทพระสามารถร่วมทำบุญได้นะคะ ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดและชำระหนี้สงฆ์ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่วมบุญเป็นเจ้าภาพนะคะ งานประตู งานหน้าต่าง งานจิตรกรรมฝาผนัง กำแพงแก้วรอบอุโบสถนะคะ ตามข้อมูลนี้เลยนะคะ ถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ร่วมบุญ เป็นเจ้าภาพนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะ ติดต่อหรือว่า สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วัดสันติวนาราม เพื่อนๆเห็นไหมคะ ช่างกำลังทำงานอยู่นะคะ สวยงามนะคะ โบสถ์ด้านบน วิจิตรงามตะการตานะคะ องค์พระประธานก็สวยงาม สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครสนใจฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ วัดนี้คือวัดสันติวนาราม ขอย้ำอีกทีนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี สวัสดีค่ะ
ลงมาลงมาแล้ว